สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ Talk About Football นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ก็เสมอแมนซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง วันนี้คือวันแม่งแบบ ไอ้เหี้ยแบบหน้ามือเป็นหลังมือแม่งพลิกไปพลิกมาแบบ งงไปแล้วโมเมนตัมแบบแม่งไม่อยากอยู่กันทั้งแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเหมือนแม่งแย่งกันอยู่อ่ะ แต่ <coughs> แมตช์นี้บอกเลยว่าน่าเสียดายสำหรับแฟนแมนซิตี้มาก เพราะว่าแบบมันเพิ่งชนะอาร์เซนอลมา คือวันนี้เป็นไม่ใช่วันของแมนซิตี้อ่ะ คือถ้าใครเป็นแฟนแมนซิตี้คุณลองคิดดูดิว่าแฟนแมนซิตี้วันนี้มันดูมันเริ่มมาเสร็จปั๊บเนี่ยแม่งที่วิลล่าแม่งนำอาร์เซนอลคู่แข่งในการลุ้นแชมป์อ่ะหนึ่งศูนย์แล้วอาร์เซนอลโดนตีเสมอ แม่งขึ้นนำสองหนึ่งอีกแล้วแฟนแมนซิตี้แม่งก็คิดในใจแบบเชี่ยวันนี้แม่งวันของกูแน่เลยเพราะเดี๋ยวกูต้องไปเจอฟอเรสต์ต่อจากนี้เสร็จปั๊บไอ้เหี้ยอาร์เซนอลมันตีเสมอสองสองแล้วไอ้ยังดีอยู่แฟนแมนซิตี้ก็ยังคิดอยู่ว่า เฮ้ย อย่างน้อยอาร์เซนอลมันก็สะดุดวะไอ้เหี้ยท้ายสุดอาร์เซนอลแม่งชนะสี่สองพอแมนซิตี้มาแข่งเสร็จปั๊บไอ้เหี้ยนำหนึ่งศูนย์มันมีโอกาสจะทำประตูที่สองเยอะมากอ่ะ แล้วแม่งก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ท้ายสุดไอ้เหี้ยเสมอหนึ่งหนึ่งอ่ะโดนตีเสมอหนึ่งหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยจบเลยอ่ะคือแบบวันนี้แม่งแบบแฟนอาร์เซนอลแม่งอยู่แบบตะตุ่มไปแล้วอ่ะแฟนแมนซิตี้แม่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วอยู่ดีแม่งพลิกกันไปเลยที่อาร์เซนอลแม่งอยู่ตรงนี้แล้วไอ้เหี้ยแมนซิตี้ไปอยู่ตะตุ่มแทนอ่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนนะครับแก้ว FLET นะครับแก้ว FLET ก็จะมีเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นสีของคือเขาทำมาเป็นสีฟ้าเพราะช่องเราเป็นสีชมพูฟ้าใช่ไหมเขียน antihero นะครับแต่ว่าแก้วเนี้ยมันเป็นแก้วที่ถ้าเรามีกระป๋องสมมุตินี่เป็นกระป๋องนะเราใส่กระป๋องเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยเก็บความเย็นได้นะครับไอ้ฝาเนี่ยมันยืดหยุ่นได้มันก็จะแล้วแต่ว่าไซส์ไหนนะครับก็เราก็กินไปเก็บความเย็นได้และอีกอย่างคือเราจะได้ ไม่ทำให้มือเราอะไปทำให้แก้ไอ้ให้กระป๋องมันอุ่นด้วยนะครับแล้วก็เก็บได้นานด้วยแล้วไม่เย็นมือด้วยนะครับแล้วก็จะมีมีฝาแบบนี้อีกอย่างนะครับก็คุณใส่น้ำปกติเข้าไปก็ได้แล้วก็เปิดฝาเนี้ยกินอย่างนี้ได้นะครับใครสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างดูได้นะแก้วนี้ดีนะเนี่ย ผมเคยเก็บความเย็นไว้ในกระป๋องเนี่ยได้นานมากนะครับแล้วก็น้ำเปล่าน้ำเย็นอะไรก็นานกันนะครับกดลิงก์ด้านล่างดูได้ครับอ่ะเรามาพูดถึง line up ดีกว่านะครับ ฝั่งของ เจ้าบ้านครับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับโกเป็นเคเลอร์นาวานนะครับ ประสบการณ์ก็ไม่เป็นรองใครไอ้เหี้ยเนี่ย ก็หลังสี่ตัวนะครับแซชออริเอฟิลิเป้นะครับโจวอร์เรลแล้วก็เรนันโลดี้นะครับก็กลางสามตัวนะรีโมฟรอยเลอร์จอห์นโจเชลวี่แจ็คโคลแบ็กนะครับตัวลุกอีกสองตัวนะครับมอร์แกนกิฟส์ไวท์ดานิโลนะครับแล้วก็กองหน้าเป้าเบรนนันจอห์นสันคือผมชอบเรียกนอตติงแฮมฟอเรสต์ว่าแม่งคือมอนซ่าของพรีเมียร์ลีกอะแม่งจะเป็นแบบทีมที่แบบ ไม่ได้เป็นทีมใหญ่อะแต่คือมันจะชอบแบบ คือเจ้าของนอตติงแฮมฟอเรสต์หรือว่าไอ้คนที่ซื้อตัว director ฟุตบอลของนอตติงแฮมฟอเรสต์มันเหมือนอะไรรู้ป่ะนี่ผมเป็นสิวนะ แต่ใช้ HESE ไปแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ <coughs> มันเหมือนอะไรรู้ว่ามันเหมือนแม่งเล่น เอฟ เอ็ม หรือเล่น ซี เอ็ม อ่ะมันเหมือนแบบไอ้เหี้ยกูมาเป็นทีมเจ้าของทีมเล็กทำไงดีวะเหี้ยกูไม่รู้จะซื้อใครกูซื้อไอ้ตัวก่อนที่แม่งมีชื่อเสียงก่อนแล้วกันว่าไอ้เหี้ยเอาเคเลอร์นาวาสมาแล้วกันตอนนี้อ่ะแบ็คขวาเอาใครดีวะแม่งมีดาวรุ่งดีหลายคนช่างแม่งไอ้สัตว์กูเอาแซดออริเอแล้วกันไอ้เหี้ยนี่กูรู้จักชื่อฟิลิเป้แล้วกันกองเซนเตอร์อ่ะแล้วแบ็คซ้ายเอาใครดีเลนันโรดี้แล้วกันกูยังรู้จักชื่ออยู่กองกลางเอาใครดีอ่ะจอห์นโจเชลวี่แล้วกันกูรู้จักชื่อไม่เหมือนกันรีโมฟอยเลอร์แล้วกันเออ อ่ะไหนๆก็เอาเด็กที่มันซ้อมอยู่ทีมใหญ่แล้วกันอย่างเช่นมอร์แกนกิฟส์ไว้มาใช้ดูแล้วกันเพราะว่าแม่งแบบเอออย่างน้อยมันเคยอยู่ทีมใหญ่มาดาวรุ่งทีมใหญ่มาอยู่ทีมเราน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยมีใครคิดเหมือนผมไหมกดสองหรือกูบ้าอยู่คนเดียวนะครับแต่มันมันเหมือนคนที่เล่น เอฟ เอ็ม แล้วเล่นทีมเล็กอ่ะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนไม่เคยผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วนะครับบางทีเราเล่นทีมเราจนเบื่อมาเล่นทีมเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พูดถึงผมก็ไม่เล่น เอฟ เอ็ม มา สี่ห้า ปีแล้วเหมือนกัน ห้าหก ปีแล้วนะนานแล้วเหมือนกันนะครับหลังๆมันแบบ เยอะอะขี้เกียจเล่นมันเครียดกว่าทำงานใช้ชีวิตจริงอีก อ่ะส่วนฝั่งของแมนซิตี้นะครับมาในแผน สี่ สอง เอ้ย สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับโกเบเอเดอร์สันนะครับเซนเตอร์สามตัวอเมริกลาป็อกรูเบนดีอาสคายวอลเกอร์นะครับ เซนเตอร์มิดฟิลด์ดิเอ่อ โฮดี้มิดฟิลด์สองตัวโรดรีกับเบร์นาโดซิลวานะครับปีกซ้ายปีกขวาแจ็คกริลิชกับฟิลโฟเดนนะครับเควินเดอบรอยกับอิลไคโกโนกาเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์กองกลางตัวรุกสองตัวแล้วก็กองหน้าเป้าเออร์ลิงเบราฮาแลนด์นะครับ สุดยอด เริ่มเกมมาเสร็จปั๊บเอาตรงๆนะผมก็ไม่รู้ท่านผู้ชมจะคิดเหมือนผมหรือไม่เหมือนยังไงนะแต่ผมมาคิดว่าวันนี้แมนซิตี้ชนะแบบ สองสามศูนย์ มีใครคิดเหมือนผมไหมกดเก้าใครคิดไม่เหมือนคิดว่าวันนี้ไม่น่าจะชนะก็กดหนึ่งแล้วกันแต่ผมพูดตามความจริงอะ อะไรที่ผมคิดมันถูกผมก็บอกอะไรที่ผมคิดแล้วมันผิดผมก็บอกคือเราไม่มีทางรู้อนาคตนึกออกว่าถ้ากูรู้อนาคตกูไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกเหี้ยกูไปอยู่เป็นเพื่อนอีลอนมัสก์ไอ้สัตว์นึกออกไหม แต่นั่นแหละคือจากการคาดการณ์อ่ะแม่งคิดว่าแมนซิตี้มันไม่น่าจะแบบ คือมันมีโอกาสคือไอการที่เราคิดว่า แหมวันนี้กูว่าแมนซิตี้แม่งโดนแน่เลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่การคาดการณ์ด้วยมันคือการแบบไอ้เหี้ยห้าสิบห้าสิบไอ้สัตว์นึกออกว่าแมนซิตี้ชนะกับแมนซิตี้ แมนซิตี้สะดุดอ่ะ มันแบบเดาห้าสิบห้าสิบอันนั้นไม่เกี่ยวแต่เราดูจากรูปเกมดูจากหลายๆอย่างดูจากทีมดูจากอะไรมันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่แม่งก็เป็นไปได้เพราะมันคือฟุตบอลนะครับ แมนซิตี้วันนี้มันมามันรู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องทำอะไรนะครับความเก่าของเป๊ปนะทุกๆคนก็รู้แล้วตอนแรกก็ทำมีโอกาสเยอะมากแต่แม่งก็ทำไม่ได้นะครับจนท้ายที่สุดเบร์นาโดซิลวาก็มาปลดล็อกได้ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกไปนะครับจากที่แบบเอาตรงนะมีใครเป็นแฟนแมนซิตี้แล้วรู้สึกไหมว่า ตอนนี้ฟอเรสต์มันก็ดูแบบมีโอกาสบ้างแต่ไม่ได้แบบเสียวอะไรมากอ่ะคือมันมันดูไม่ได้อันตรายเอาจริงๆผมผมเป็นแฟนแมนซิตี้ผมคิดในใจว่าวันนี้เสียวแมนซิตี้อย่างเดียวคือมันสร้างเกมรุกไปเรื่อยแล้วมันทำไม่ได้แต่ท้ายที่สุดพอมันทำนาทีที่สี่สิบเอ็ดได้ผมโล่งอก ถ้าพูดถึงนะถ้าผมเป็นแฟนแมนซิตี้ผมจะโล่งอกมีใครคิดเหมือนกันไหมกดห้ามาแล้วกันแบบที่กดดันอ่ะมันไม่ได้กดดันอะไรแมนซิตี้เลยกดดันอย่างเดียวคือเมื่อไหร่มันจะปลดล็อกได้แล้วท้ายสุดพอเบร์นาโดซิลวามาทำประตูปลดล็อกได้ผมผมสบายใจเลยถ้าผมแฟนแมนซิตี้นะครับ พอจบครึ่งแรกไปเสร็จปั๊บ หนึ่งศูนย์ ผมคิดในใจครึ่งหลังมาน่าจะไหลแล้วเพราะว่ามันเข้า step เดิมของแมนซิตี้ก็คือแบบไอ้เหี้ยแบบประตูแรกได้มายากชิบหายแมนซิตี้มันจะมีอยู่สองแบบวันหนึ่งมาเสร็จปั๊บแมนซิตี้แม่งแมนซิตี้แม่งยิงเร็ว แล้วก็ไหล แล้วก็อีกวันนึงคือแมนซิตี้แม่งยิงไม่ได้เลยจนนาทีที่เจ็ดสิบห้าอยู่ดีปลดล็อกได้แล้วจบเกม สี่ศูนย์ เงี้ย ห้าหนึ่ง เงี้ย ผมคิดว่า วันนี้พอมันปลดล็อกนาทีที่สี่สิบเอ็ดได้มันสบายใจและเข้าไปพักครึ่งนู่นนี่ออกมาเสร็จปั๊บน้องแนมฟอเรสต์น่าจะหมดกำลังใจไปแล้วเดี๋ยวก็จะโดนประตูที่สองโดนประตูที่สามแล้วอาจจะประตูที่สี่ก็ได้ขอบคุณคุณมันแม็กเน่เกรนะครับที่ส่ง Super Chat มานะครับ โอ้โหมันอ่านโคตรยากเลยมันแชทมันเร็วนะครับ เสียงอะไรจากลอนดอน โอ้ โหไม่ผมอ่านไม่ทันจริงมันแบบพอผมกดดูมันขึ้นไปมันเลื่อนมาแล้วกดไปมันขึ้นไปต้องขออภัยนะครับคุณแม็กเนเกรนะครับนั่นแหละแต่น่าจะเป็นเสียงอะไรมาจากลอนดอนที่แบบมาจากอาร์เซนอลสักอย่างที่เขาพยายามจะสื่อนะครับ นั่นแหละ ผมว่า <coughs> คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่พอไปสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมไลฟ์นี้เสร็จนะเว้ยใครเป็นแฟนเชลซีบ้างกดห้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมไลฟ์เชลซีเรื่องพอตเตอร์เลยเฮียคือแบบไม่ไหวเลยผมดูสองจอพร้อมกันอีกแล้ว ทีวีผมมันเป็นทีวี แปด เค ไงมันดูครึ่งหนึ่งได้อะ เออมันดีตรงนี้แหละ แปด เค ดูเฮียอะไรไม่ได้จริง YouTube ไม่ก็ upscale คือมันไม่มีเฮียอะไรกูดูอะ แปด เค อะผมพยายามจะไปขอในห้างเขาแล้วว่าพี่ผมขอไอ้อย่างคลิป แปด เค ที่พี่มีไว้ข้างล่างที่เอาไปดูนะแม่งบอกไม่มีน้องพี่ของนี่ที่นี่ก็ upscale เหมือนกัน สี่ เค แบบ upscale เอาอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเฮียอะไรให้ดูแต่จุดดีของมันนะมันดูสองจอพร้อมกันได้เลยเว้ยคือแบบผมแบ่งอย่างนี้เลยเว้ยมันเป็นอย่างนี้เลย จะดูเต็มก็ได้หรือจะดูเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ บางด้วย ไม่ได้ขายทีวีนะบอกเฉยๆว่าบางคนแม่งงงว่าผมไปดูย้อนหลังที่ไหนผมไปยังไงที่ไหนนะครับย้อนหลังมันดูได้แล้วคงไม่ต้องบอกนะครับแต่ว่านั่นแหละผมดูสองจอผมดูอย่างนี้ถ้ามีสามแมตช์นะเว้ยผมก็เอาจอคอมเนี่ยเปิดแล้วดูสามแมตช์บางทีแต่ไม่ค่อยได้ทำหรอกนอกจากเป็นแชมเปี้ยนลีกเป็นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะกลับมาแมนซิตี้ก่อน เอาตรงๆผมก็คิดว่าน่าจะไหลเว้ยแต่แม่งไม่ไหลเฮีย แต่คือจังหวะผมคิดว่าแมนซิตี้แม่งน่าจะได้ประตูแบบเยอะมากอะแต่แม่งทำไม่ได้คือยิงออกนอกกรอบก็เยอะมากเลยเว้ยแต่จังหวะที่ผมรู้สึกว่าน่าจะได้ที่สุดอะคือจังหวะฮาแลนด์อะ มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ฮาแลนด์แม่งเลี้ยงเข้าไปเสร็จปั๊บแล้วก็ โดนแบบมีโอกาส จุดโทษนิดนึงก็คือแบบฮาแลนด์โดนนิดนึงแล้วก็ล้มแบบปั๊บลงไป ไอ้จังหวะนั้นน่ะก็คิดในใจเฮ้ยใช่ป่าวะพอมาดูภาพช้าก็เออมันก็แบบไม่ใช่อ่ะนะครับแต่หลังจากนั้นมา จังหวะที่แฟนแมนซิตี้คิดในใจอ่ะ แม่งแบบไอ้เฮียฮาแลนด์แม่งแบบได้บอลมาเสร็จปั๊บยิงเสร็จปั๊บปุ้มชนคานเด้งออกมาเฮียไม่โดนเสร็จปั๊บ เออจังหวะนั้นน่ะคือจังหวะที่แบบผมคิดในใจว่าแมนซิตี้ขึ้นนำสองศูนย์แน่เลยไอ้เฮียแบบฮาแลนด์น่ะไม่ใช่ไม่มีใครคิดว่าจะพลาดอ่ะมันเป็นจังหวะที่แบบเอาตรงนะผมดูเสร็จปั๊บผมคิดในใจไอ้เฮียประตูแล้วอ้าวไอ้สัตว์ไม่ใช่ไอ้เฮียอ่ะเด้งออกมาอีกทีฮาแลนด์ยิงโอ้โหออก จังหวะนั้นนี่คือแบบ คิดดูดิถ้าแบบมันแบบต่ำกว่านี้สักสองเซนหรืออะไรก็ตามที่คนมันชอบคิดว่าถ้าอันนี้เกิดขึ้น what if อะ what if อะ วันนี้แมนซิตี้ชนะไปแล้วอะ คือแบบมันน่าเสียดายมากเว้ยแล้วจังหวะเดินบอลไปคือทุกอย่างเลยอ่ะมันเริ่มเห็นว่าแม่งมีลางสังหรณ์แล้วว่าเหี้ยอะไรเกิดขึ้นได้ว่าผมยังคิดในใจเลยนะคิดเล่นๆนะแต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะนี่บอกไว้ก่อนเลย ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นคิดว่าแบบไอ้เหี้ยแมนซิตี้มึงต้องทำประตูที่สองได้นะมันจะได้สบายใจหน่อยผมคิดถึงแฟนแมนซิตี้ว่าไอ้สัตว์เอ้ยมึงเยี่ยวเหนียวอีกแล้วตอนแรกผมไลฟ์ก่อนไลฟ์อาร์เซนอลพอผมดูเกมอาร์เซนอลผมคิดในใจเหี้ยอาร์เซนอลมึงเยี่ยวเหนียวกันชิบหายแน่นอน แต่วันเนี้ยผมคิดในใจเหี้ยแมนซิตี้เฮ้ยมันเอาตรงเลยนะ แบบพูดบอกหมดเปลือกจริงผมไม่คิดว่าแมนซิตี้จะโดนตีเสมอเลยเว้ย แต่ผมก็คิดอยู่หลังหัวว่าแบบมันเป็นไปได้อะคือขอให้แมนแฟนแมนซิตี้สบายใจเถอะโดยการที่แบบมึงยิง สองศูนย์ ให้ได้เถอะแต่พอแม่งเริ่มพลาดเริ่มเหมือนจะได้แล้วแม่งไม่ได้จริงๆอะแล้วกล้องแม่งก็จับเคเลอร์นาวาสเหมือนจะโชว์ให้เราเห็นว่าไอ้เฮียนี่มันจะไม่เสียประตูแล้วอ่ะประมาณนั้นนะมีใครคิดเหมือนกันไหมกดสองนะขอบคุณคุณวรวัฒน์นะครับ สำหรับ Super Chat นะครับสนามฟอเรสต์แต่แฟนอาร์เซนอลเออจริงเต็มเลย คือแบบคิดในใจว่าแบบมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะโดนตีเสมอแต่ท้ายที่สุดอ่ะ ผมคิดในใจว่ามึงต้องยิงประตูที่สองให้ได้เพราะถ้าอยู่ดีๆที่อะไรเกิดขึ้นได้ฟอเรสต์มาตีเสมอมึงนะจบเลยนะแต่ผมก็ยังคิดอยู่นะว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้ผมยังเอาจริงผมไม่คิดว่าฟอเรสต์จะตีเสมอได้จนอยู่ดีๆแม่งหลุดกันมายังไงก็ไม่รู้ไอ้เฮียโล่งๆแปเข้าไปไอ้สัตว์วูดยิงอะ tap in จากการจ่ายของมอร์แกนกิฟส์ไว้แล้วก็ปุ้งเข้าไปหนึ่งหนึ่งแล้วก็คิดในใจน่าจะล้ำหน้าแหละไอ้เหี้ยเช็คแล้วไอ้เหี้ยสีน้ำเงินมาเลยมึงไม่ล้ำ นาทีที่แปดสิบสี่แฟนแมนซิตี้คิดในใจเอาตรงนะ คือแบบนี่มันช็อกขนาดไหนรู้ป่ะขนาดที่กูยังคิดเลยว่าแมนซิตี้จะชนะ สองหนึ่ง อ่ะ มีใครคิดเหมือนผมไหมตอนนั้นนะกดเก้าผมคิดว่าเดี๋ยวแมนซิตี้แม่งโถมเกมบุกใส่เสร็จปั๊บท้ายสุดแม่งมายิงนาทีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าอะไรทุกอย่างมันน่าจะทำได้ แล้วแม่งก็เกือบจริงๆแต่แม่งทำไม่ได้จริงๆท้ายจบจบเกมไปเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อย่างที่ผมบอกอ่ะจากที่อาร์เซนอลน่ะแม่งจะแพ้ จากที่อาร์เซนอลแม่งอ่ะยังยังไม่แย่ไหมจะเสมอ กลายเป็นอาร์เซนอลชนะ สี่สอง คือคุณลองคิดดูดิว่าตั้งแต่ทุ่มครึ่งมาตั้งแต่ทุ่มสามสิบห้ามา แฟนอาร์เซนอลอยู่ตะตุ่มหมดเลยแฟนแมนซิตี้นี่ลอยอยู่เลย อยู่ดีๆไปไอ้เหี้ยห้าทุ่มครึ่ง เกิดอะไรขึ้นน่ะ แมนซิตี้อยู่ตะตุ่มเลยอาร์เซนอลอยู่ดีเฮียนำสองแต้มเหลือมีเกมหนึ่งในมือถ้าชนะเกมนั้นนำห้าแต้ม จากแบบแม่งพลิกกันได้แบบสุดยอดมากแล้ววันนี้มันเป็นบอลที่มันจริงๆนะ มันมันนี่คือคนที่แบบ ผมว่าผมน่าจะมันอยู่ในคนส่วนน้อยอ่ะหรือว่าเป็นแบบแฟนทีมอื่นอย่างเช่นอ่ะแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลแฟน จะจะพูดแฟนเชลซีไม่ได้เพราะแฟนเชลซีมันเพิ่งเตะไปแล้วแม่งเฮียด้วย คือแบบเอาแฟนเป็นกลางอ่ะแฟนบาเยิร์นแฟนดอร์ทมุนด์แฟนปารีสแซงต์แชร์แฟนอะไรก็ได้ที่แม่งไม่ใช่แมนซิตี้กับอาร์เซนอลเอาตรงนะดูอ่ะ ถ้าได้ดูทั้งคู่นะ แม่งจะมันมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันมีอะไรให้พูดเยอะแล้วยิ่งถ้าเป็นแบบยูทูบเบอร์เหมือนผมนะยิ่งดูนะที่เป็นกลางอ่ะเราดูเสร็จปั๊บนี่คือแบบไอ้เหี้ย ไม่รู้จะมันงงจริงนะเว้ยมันงงขนาดที่แบบมันคือเสน่ห์ของฟุตบอลจริงๆอ่ะ แต่แบบผมเข้าใจความรู้สึกแฟนแมนซิตี้นะเพราะว่า ผมดูยูเว่เจอนองเว้ยแล้วยูเว่เจอนองอ่ะยูเว่นำหนึ่งศูนย์เล่นอย่างดียิงมีโอกาสครึ่งแรกคือนองสู้ไม่ได้เลยยูเว่เล่นอย่างดีนะเว้ยนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ฟอร์มก็ดีเล่นก็ดีท้ายสุดยิงไม่ได้มาโดนตีเสมอมั่วซั่วอย่างเงี้ยขอบคุณนะครับคุณไทยพันสตูดิโอชแนลนะครับสวัสดีครับพี่ฟานโอ้โหแป๊บนึงนะครับ แฟนนอนมีความสุขมากครับวันนี้ แน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับไม่เราไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้แฟนนอนมีความสุขแต่ยินดีด้วยนะครับ คือสุดยอดจริงอะ แต่วันนั้นอะที่ยูเว่ที่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าผมเข้าใจแฟนแมนซิตี้นะเว้ยมันเล่นดีทั้งเล่นดีแบบทั้งครึ่งอะนำแค่หนึ่งศูนย์พอหลังจากนั้นมาเสร็จปั๊บเว้ยครึ่งหลังมาสร้างเกมลุกไปยิงไม่ได้ท้ายสุดโดนเขาตีเสมอพอโดนเขาตีเสมอเสร็จปั๊บคีเอซ่าแม่งหลุดมาเว้ยบลาวิดหลุดมาจ่ายไหมคีเอซ่าคีเอซ่าโล่งๆอ่ะยิงอัดเต็มข้อลูกแม่งพุ่งแบบเสยขึ้นไปชนคานเด้งไปชนเสาเด้งชนพื้นแล้วออกมาผมผมดีใจนะผมแบบเอ๊ะ ฮะ มันออกมาได้ไงวะคือมุมมันที่เราเห็นนะคือแบบเสยขึ้นไปเหมือนบาติสตูต้ายิงซีแมนอะเสยขึ้นไปเสร็จปั๊บเด้งชนคานซัดไปชนเสาเด้งลงพื้นคิดว่าเข้าแล้วแม่งไม่เข้าไอ้เหี้ยแล้วท้ายสุดแม่งจบเกมเสมอหนึ่งหนึ่ง คืออารมณ์แม่งหมดเลย อารมณ์เดียวกันอะ แมนซิตี้มันทำทุกอย่างดีแล้วอะแต่มันแค่ยิงลูกที่สองไม่ได้ซึ่งเป็นแมตช์อื่นแม่งยิงได้อะแต่วันนี้แม่งยิงไม่ได้อะและถามว่านักเตะแมนซิตี้กดดันไหมผมว่าโดยรวมดูไม่ได้กดดันอะไรเลยนะมีใครคิดว่าแฟนแมนซิตี้เอ้ยแมทีมนักเตะแมนซิตี้กดดันกดเก้า ใครคิดว่าไม่กดดันกดหนึ่งนะ ผมคิดว่ามันไม่ได้กดดันอะไรขนาดนั้นนะไม่ใช่ว่าไม่มีความกดดันเลยมันก็ต้องกดดันอยู่แล้วมันเป็นบอลพรีเมียร์ลีกลุ้นแชมป์กันนะแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้กดดันหนักมาก แต่มันเร่งไปนิดนึงมีหลายจังหวะที่มันเร่งไปนิดนึงแล้วพอมันโดนตีเสมอโลกเลยเฮียแล้วพยายามนะนะกดดันแล้วแต่คือตอนนำหนึ่งศูนย์ไม่ได้กดดันอะไรมากนะมันพยายามทำไปแต่มันทำไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วจบเกมไปเสมอไปหนึ่งหนึ่งนี่คือแบบแม่งเซ็งเลยแต่อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันคือแค่แมตช์นี้อาทิตย์นี้อ่ะ คุณลองคิดดูดิว่า ตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งมาจนถึงห้าทุ่มครึ่งอ่ะ สี่ชั่วโมงอ่ะ แม่งพลิกกันแบบเต็มที่ได้ทั้ง โชคชะตาของอาร์เซนอลและแมนซิตี้อ่ะ คุณยังเหลืออีกเป็นสิบแมตช์อ่ะ สิบห้าแมตช์คุณลองคิดดูดิ มันพลิกกันได้อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยอย่าไปประมาทแมนซิตี้นะเพราะแมนซิตี้อ่ะมันเป็นทีมที่ถ้าพูดกันตรงๆตอนนี้เลยนะมันเก่าสุดในลีกอ่ะ มันมีความนิ่งกว่าทีมอื่นแน่นอนเพราะฉะนั้นผมว่า อาร์เซนอลมันอาร์เซนอลอ่ะปล่อยโอกาสที่จะแบบเขาเรียกอะไรนะปล่อย อาร์เซนอลคือมันมันนำไปเยอะอยู่แล้วมันเหมือนพลาดในช่วงหลังแล้วอยู่ดีโดนตีตื้นมาได้แล้วท้ายสุดมาแพ้แมนซิตี้แล้วโมเมนตัมเสียไปแล้วอ่ะแต่คุณเหมือนได้โอกาสใหม่อีกทีนึงที่คุณไม่ได้โมเมนตัมเสียคุณเสียไปเป๋ไปนิดเดียวอ่ะแล้วคุณกลับมาคราวนี้อยู่ในพื้นที่ที่ดีอ่ะ อาร์เซนอลต้องห้ามทำให้ตัวเองไปอยู่ในพื้นที่นี้อีกอ่ะ ไหนๆคุณกลับมาได้แล้วคุณได้เสียวไปแล้วอ่ะนักเตะต้องพยายามทำให้ได้ห้ามพลาดกันอ่ะแล้วอาร์เตต้าก็ต้องห้ามพลาดต้องไอ้นั่นกันดีมากเพราะแมนซิตี้เขาไม่ปล่อยคุณแน่เขากัดคุณจนถึงวันสุดท้ายแน่นอนต่อให้นำแปดแต้มนำอะไรไปแมนซิตี้แม่งก็อันตรายเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครเป็นแฟนอาร์เซนอลก็ต้องลุ้นกันนะครับนักเตะอาร์เซนอลต้องต้องโตขึ้นมาได้แล้วเพราะว่าคุณ เจอบททดสอบมาเยอะมากแล้วคุณผ่านมาได้อะผมเชื่อประสบการณ์ที่แม่งได้ในช่วง สี่ห้า แมตช์หลังมาเนี่ยมันจะช่วยอาร์เซนอลให้ให้เติบโตขึ้นได้แล้วยังไงมันก็ต้องทำให้ได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะอีกสิบห้าแมตช์มันไม่น้อยนะครับมันเยอะมาก มันคือหนึ่งส่วนสามของที่เตะมายังมากกว่าหนึ่งส่วนสามของที่เตะมาด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องพยายามเอาตัว รอดจากจุดนี้ไปได้ส่วนแมนซิตี้อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันไม่มีทีมไหนที่ที่มันเก่าเท่าแมนซิตี้แล้วผมว่าเป๊ปก็คงคุยกับนักเตะแล้วนักเตะก็คงแบบ มุ่งมั่นเข้าไปอีกอ่ะมันไม่ฝ่ออยู่แล้วแมนซิตี้อ่ะผมเชื่อว่าแมนซิตี้มันทำได้แหละเพราะแมนซิตี้มันเคยโดนนำมากกว่านี้มันยังตามกลับมาได้เลย ก็มาดูกันนะครับทีมที่ประสบการณ์น้อยกว่านำอยู่ ทีมที่ประสบการณ์เยอะกว่ากำลังตามอยู่แล้วเพิ่งพลาดไปเนี่ยดูกันว่าการตอบสนองของทั้งสองทีมจะเป็นไงผมว่านี่คือโจทย์ที่แบบมันมันมากที่เราได้ดูกันมีใครคิดเหมือนกันไหมกดสองแล้วกันนะครับนั่นแหละก็ยินดีด้วยกับแฟนอาร์เซนอลนะครับแล้วก็เสียใจด้วยกับแฟนแมนซิตี้จริงๆนะแต่วันนี้เป็นแมตช์ที่มันมากจริงคือดูโดยรวมมันมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์เชลซีให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจแก้ว FLET ก็ ลองกดลิงก์ด้านล่างดูได้นะครับวันนี้เก็บได้ทั้งแบบกระป๋องนะครับแล้วก็เก็บได้ แบบ เครื่องดื่มของคุณที่เทน้ำลงไปก็ได้นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับฝาแล้วก็เปิดกินอย่างนี้ได้นะครับ กดลิงก์ดูด้านล่างได้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะเพราะเราจะถึงหนึ่งล้าน sub แล้วนะครับถึงหนึ่งล้าน sub เราแจก พี ห้า นะ หนึ่งล้าน sub ปั๊บเรามาเสร็จปั๊บเรียบร้อยแจก พี ห้า กันเลยนะเว้ยคือแบบได้เลยไม่ต้องรอเฮียอะไรเลยนึกออกป่ะคือส่งไปถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งไปรษณีย์ไปให้ ถ้าอยู่กรุงเทพก็ Messenger ไปให้ก็ได้นะครับนั่นแหละ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอสัก ห้าพัน ไลค์แล้วกันนะครับก็เข้าใจแฟนแมนซิตี้แหละว่านิ้วจากที่ดูวันนี้นิ้วคงไม่มีแรงกดนะครับเข้าใจได้นะครับขอบคุณมากนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ